สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็จะมาตามดูต้นทุเรียนนะครับ ที่มีการตัดลำต้น เลือกกิ่งประธานใหม่นะครับ ก็เป็นต้นทุเรียนสายพันธุ์จันทบุรี7นะครับ ผมก็ปลูกไว้เมื่อ12 เมษายน ปี 65 นะครับ ตอนนี้ก็กลางเดือนกรกฎาคม 67ก็น่าจะประมาณ 2 ปีกับอีก 2 เดือนกว่าๆนะครับ เหตุที่ตัดลำต้น เลือกกิ่งประธานใหม่นะครับ ก็เพราะว่า ต้นพันธุ์อาจจะ ดูไม่สมบูรณ์นะครับเป็นกิ่งพันธุ์ไม้เลื้อยนะครับมันจะอ่อนนะครับ ผมก็เลยมาตัด2 รอบนะครับ ทีแรกตัด2 รอบ พอขึ้นมาสักหน่อยหนึ่ง ก็มาตัดอีกรอบหนึ่ง ตัดรอบที่3ก็เพราะว่า จะมีลักษณะเหมือนกับ เป็นด้วงนะครับเป็นปมลายจุด มากัด ทำให้กิ่งเนี่ยเหมือนจะหัก ผมก็เลยมาตัดออกเลยนะครับเลือกกิ่งประธานใหม่เป็นรอบที่3นะครับ ตอนนี้นะครับ ความสูงก็จะอยู่ที่ประมาณเกือบ2 เมตรนะครับ สูงกว่าผมเยอะแล้วนะครับ ตรงนั้นก็เมตรหนึ่งนะครับเลยเอวเราขึ้นมาประมาณเมตรหนึ่ง ประมาณเกือบ2 เมตรนะครับเนี่ยครับ มาดูนะครับ ผลของการตัด เลือกกิ่งประธานใหม่นะครับ เพื่อนๆที่เคยดูคลิปนะครับ เคยดูคลิปผมที่ได้ ทำคลิป เกี่ยวกับการตัด ลำต้นนะครับต้นนี้ ก็ บางท่านก็อาจจะจำได้นะครับ2 ปีกว่าๆนะครับเนี่ย ตอนนี้ก็มียอดนะครับมียอดแทงขึ้นมา ค่อนข้างที่จะ เป็นยอดที่สวยงามนะครับ ยอดที่ดีนะครับ ยอดแบบนี้นะครับเราต้องรักษาไว้นะครับรักษาไว้ให้ได้ เรื่องของแมลงนะครับต้องดูแลนะครับดูแล พอเราดูแลในเรื่องของแมลงแล้วนะครับ เราดูแลได้ใบมันออกมา เป็นใบกลางได้ มันก็จะไม่มีปัญหานะครับ ช่วงนี้ก็ต้องดูแลนะครับในเรื่องของแมลง ฉีดพ่นเอาไว้นะครับ จะเป็นอินทรีย์หรือเคมีก็แล้วแต่นะครับ นี่ครับดูยอด ยอดประธานก็จะมีอยู่2ยอดนะครับเดี๋ยวผมต้องตัดออกนะครับตัดออกยอดใดยอดหนึ่ง วันนี้ผมไม่ได้เตรียมกรรไกรมานะครับเนี่ย นะครับ ช่วงที่ผ่านมาก็ พบเจอกับปัญหา ในเรื่องของสภาพอากาศพอสมควรนะครับ ช่วงเดือน เมษายน ซึ่งเป็นช่วงที่มีอากาศอุณหภูมิค่อนข้างที่จะ สูง ร้อนมากๆนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ 42-43 องศา ก็จะทำให้ทุเรียนมีปัญหานะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะครับ สภาพอากาศก็เริ่มดีขึ้น อุณหภูมิเริ่มที่จะขยับลงมา เป็นอุณหภูมิที่ต้นไม้ต้นทุเรียน ที่มีการเจริญเติบโตที่เริ่มดีนะครับ อุณหภูมิแบบนี้นะครับ ดูนะครับ ยอด งามๆนะครับ การตัดลำต้นนะครับ ที่ผมตัดเนาะ ที่แรกก็ตัดแถวนี้แหละนะครับ ผมจะเก็บกิ่งไว้ประมาณ3กิ่ง พอเลี้ยงมาสักพักหนึ่ง ก็มาตัดตรงนี้เป็นรอบสุดท้าย ก็เหลืออยู่กิ่งเดียวแบบนี้แหละนะครับ จากนั้นก็ปล่อยขึ้นมานะครับ ปล่อยขึ้นมามันก็โตขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ จากนั้นก็จะมีปมลายจุดมากัดตรงนี้นะครับ พอกัดแทะ เหมือนกิ่งจะหักนะครับ ผมก็ ตัดสินใจตัดเลยนะครับตัดเลือกกิ่งใหม่ ก็เอากิ่งนี้นะครับมันก็ขึ้นมาใหม่นะครับขึ้นมาใหม่เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นลำต้นที่ มีความ สมบูรณ์ดีนะครับ รอบที่แล้วผมก็ได้นำดินมาโปะตรงนี้ให้ใหม่นะครับ เพราะว่าระบบรากเริ่มลอยขึ้นมาสูงผมก็เลยนำดินมา ซึ่งเป็นดินหินลูกรังนะครับ ผสมกับดินถุงนะครับ ที่เราไปซื้อตาม ร้านจำหน่ายต้นไม้นี่แหละนะครับร้านการเกษตร ดินถุงมาคลุกใส่กันนะครับแล้วก็มาโปะขึ้นมานะครับ จากนั้นก็ใช้ฟางข้าวนะครับฟางข้าวแห้ง มาคลุมนิดนึงนะครับ นี่ครับ ก็ ถือว่า มีความสมบูรณ์ขึ้นนะครับ ยอดสวยนะครับยอดสวยเลย ครับ เป็นยอดที่งามนะครับเนี่ย ในเรื่องของแมลงนะครับ ต้องดูแลนะครับ ตรงนี้อย่าลืมนะครับ ก็พ่นให้เป็นระยะระยะไปนะครับ จะเป็นอินทรีย์หรือว่าเคมีก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับ พอใบ มันเริ่มกลางนะครับ ใบเริ่มกลางแบบนี้นะครับเนี่ย ใบเริ่มกลางเริ่มกลางออกมาเรื่อยๆนะครับกลางออกมาหลายใบแล้ว พอใบตัวนี้นะครับ เริ่มที่จะ เข้าสีเขียวนะครับ มันจะเป็นสีเหลืองแก่ๆนะครับ จากนั้นเราก็สามารถพ่น อาหารรองนะครับธาตุรองอาหารเสริมได้นะครับ เพื่อส่งเสริมใบพวกนี้นะครับให้มันโตนะครับ ธาตุรองอาหารเสริมก็จะมีแมกนีเซียม มีเหล็กมีสังกะสี แมงกานีสทองแดง มันจะมีหลายๆตัวนะครับเราอาจจะไปซื้อธาตุรวมมานะครับ มาพ่นส่งเสริมให้นะครับ ทุเรียนที่เป็นยอดออกมาใหม่ๆมันมักจะขาดนะครับ ส่วนทางดินเราก็เติมให้นะครับเป็นปุ๋ย ผมก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์เนาะ ปุ๋ยอินทรีย์ตัวหลัก ก็จะมีเพิ่มมาก็จะเป็นอินทรีย์เคมีนะครับ ก็สลับกันไป ก็บวกกับเคมีนะครับเคมีบ้างหว่านกระตุ้นหว่านที่ ปลายทรงพุ่มตกเนี่ยนะครับ ตกลงมาเราก็โรยๆไปนะครับโรยๆไป ปุ๋ยเคมีก็ไม่ได้ใส่เยอะนะครับ ผมแค่กระตุ้นเท่านั้นเองนะครับ นี่ครับทุเรียนก็เริ่มที่จะดีขึ้นนะครับ เนี่ย คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมคลิปนี้ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ